ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ด โอ ที อยู่โกดัง C ทุกคนมาฮอดตั้งแต่เจ็ดโมงปลายเนาะมาฮอดแล้วอันนึกว่าเขาเข้างานแปดโมงนะทุกคนเพิ่นบอกว่าเข้างานเก้าโมงพี่น้อง เดี๋ยวต้องนั่งท่านะมื้อนี้มาเฮ็ดโอทุกคน วันนี้ได้ค่าแรงพิเศษเด้อติดตามไปนำกันว่าสิเป็นจั่งใดทุกคน เนื่องจากว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดทุกคนแต่ว่าเขาเปิดโอให้เฮ็ดนะทุกคนเราก็มาเนาะสามีมาเฮ็ดโอมื้อนี้ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะโกดังก็ขายของเนาะงานที่เราเฮ็ดก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะสามีจะสแกนงานนะทุกคนนะมีคนหาออเดอร์มาแล้วเราก็สแกนสำหรับเครื่องที่โกดังเราขายก็มีครบทุกอย่างพี่น้องเบิ่งสายยกสายยาง อะไรอุปกรณ์หลายอย่างเลยเนาะมีตั้งแต่ตะนางเหล็กสังกะสีโอ้ยมีสารพัดอย่างพี่น้องเอ้ยงานที่เฮ็ดก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะพี่น้องเราไปหากินข้าว เดี๋ยวตอนบ่ายไปเฮ็ดงานต่อ วันหยุดพักปีใหม่ทุกคนมื้อนี้เป็นวันที่สามเนาะหนึ่งสองสามสิบเอ็ดหนึ่งสองเราก็หยุดไปแล้ววันที่สามก็มารับจ็อบพี่น้องเป็นวันหยุดแต่ว่าเขาเปิดโอเฮ็ดก็มาเฮ็ดโอทุกคนนะโอ้ยวันละวันละ น่าจะมีต่ำกว่าห้าร้อยทุกคนมื้อนี้ แบบเป็นวันหยุดนะทุกคนนะเพิ่นก็ให้เพิ่มเนาะมื้อแลงก็มีโอประมาณสองทุ่มทุกคนเพิ่นให้ชั่วโมงละร้อยชั่วโมงละหนึ่งร้อยกินข้าวติบข้าวเราก็ห่อแนวกินมาแต่ห้องนะพี่น้องนะติบข้าวเหนียวเราบ่ได้ปะ กินข้าวอยู่หม้องเฮ็ดงานนี่แหละนะทุกคนเอาละปูก่อน <laughs> มามาพี่น้องกินข้าวแกะออกมาสิได้อิหยังมากิน
แล้วโหนอ้อเยอะวะนะ
เออ ปิ้งซี้นหมูสองสามตอนพี่น้องเอ้ยแล้วก็โคซี้นหมูเสื้อผักกะหล่ำพี่น้องผัดหมูใส่กะหล่ำนะมามาทุกคนมา กินแบบอยู่ง่ายสบายสบายนะพี่น้องนะ
มันมีร้อน
อยู่ข้างในนะ
โอ้ยมา
ยืดหดไหมนึ่งข้าวกับน้ำซุปเช้านะ
นี่ครบไหม เหรียญฟองก็มี
อืมหลายอย่างอันนี้ไง แดดก็แห้งๆเนาะ อยู่คนส่งมาส่งหม้อทุกคน น้องใส่มีให้สั่งหม้อให้นี่ โอ้โอ้ สี่ร้อยหกสิบเก้าบาท หม้อแดงหม้อไฟฟ้านะทุกคน เอาไว้ตรงนี้ ภาพบรรยากาศวันหยุดมื้อนี้ก็แดดแห้งนะพี่น้อง นี่เอามาให้โอ้เฮ้ๆเอาหาเงินเพิ่มนะทุกคน โอ้แดดร้อนแห้งมื้อนี้ เข้าจ้า กินน้ำก่อน เดี๋ยวจะมีสิพาทุกคนเลาะเบิ่งของ ที่โกดังเฮาขายพี่น้องป้ามีสารพัดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็เครื่องแต่งหน้าเด็กน้อยเป็นหยัง
อยากกินไก่เหรอ
เออไก่ก็มีเด้อ เจ๊ ไก่ต้มไก่ต้ม เดี๋ยว <laughs> สิพาเบิ่งไก่พี่น้อง โอ้ย ของเล่นนะทุกคน น่าจะเป็นของเล่นเนาะ ไก่ก็มีเป็ดไก่ก็มีน่าจะเป็นกล้องถุงใส่กล้องนะ อยากบอกว่าเยอะมากโกดังแล้วก็กว้างอยู่เด้อนู่น รวมทั้งกระเป๋าเดินทาง ตะนางเล็กสายยางมุ้งมิ้งอย่างมีครบเบิดสารพัดสินค้าร้อยพันอย่าง กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งพักก่อนทุกคน ยามเวลาว่างๆก็โทรมือหาบ้านมือหาโทรมาหาแม่โทรมาหาอีดา <laughs> แล้วก็มาหาหม้องนอนพักผ่อนแถวนี้แล้วทุกคนเนาะ นอนอยู่หม้องใดก็ได้นะเฮานะ ขอแต่ว่านอนได้ พักผ่อนทุกคน <laughs> เฮ็ดงานเมื่อยแล้วไม่ได้เลิกหม้องนอนนะทุกคนนะนอนใส่ก็ได้นะ <laughs> ปูกระดาษนอนพี่น้อง อยู่ล็อกชั้นเก็บของ พักผ่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวเฮาก็เฮาเฮ็ดงานแล้วเนาะทุกคนเนาะ เลิกงานสิบสองโมงแล้วก็บ่ายโมงก็เข้างานต่อมื้อนี้มีโอทุกคน มีโอประมาณห้า เฮาเริ่มโอแต่ห้าโมงเนาะ ห้าโมงเฮาเลิกงาน แล้วก็เถ้าแก่เพิ่นจ้างโอเฮาเฮ็ดโอต่ออีกทุกคน เพิ่นให้ชั่วโมงละหนึ่งร้อยก็คือหกเจ็ดแปดอ่าประมาณอ่าหกโมงแล้วก็หนึ่งทุ่มสองทุ่ม ประมาณสองทุ่มสามทุ่มทุกคนมื้อนี้ได้น่าจะได้โออยู่ประมาณอ่า สองสามชั่วโมงไปเนาะ ทำโกดังหลักที่จะมีเฮ็ดงานในทุกๆมื้อก็คือโกดัง G ก็คือบริษัทที่จะมีเฮ็ดงานอยู่ทุกคน อันนี้เป็นโกดัง C ก็คือ อยู่ใกล้กันทุกคนอยู่ติดกับโกดังสามีเฮ็ดงานในแต่ละมื้อเลยเนาะเฮามาเฮ็ดโออยู่โกดังนี้ทุกคนเพราะว่า เพิ่นแจ้งมาตั้งแต่ตอนเฮาทันได้หยุดทุกคนว่าเออต้องการคนงานเปิดโอนะทุกคนนะเฮาก็เสนอชื่อมาแล้วก็ หัวหน้างานเฮาก็เออส่งชื่อมาก็ฮอดมื้อก็มาเฮ็ดทุกคน ปกติมื้อนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าเฮามาเฮ็ดโอนะ โกดังนี้ก็เป็นเถ้าแก่คนเถ้าแก่อันเดียวกันทุกคนแต่ว่าเพิ่นก็แบ่งแต่ละโกดังมีผู้จัดการผู้จัดการแต่ละโกดังทุกคน เถ้าแก่ก็คือคนเดียวกันทุกคนเนาะที่จะมีลงคลิปตอนไปกินเลี้ยงทุกคนน่าจะเห็นคนนั้นแหละทุกคน ขอบอกว่าเถ้าแก่เฮานี่เครือข่ายใหญ่แฮงนะโกดังแบบว่าบริษัทหลายบริษัทแฮงที่เป็นของอันเถ้าแก่เฮานะทุกคนนะ อ่ะเป็นแนวเลิกก็ติดตามไปนำเดียวทุกคนเดี๋ยวเข้าเฮ็ดงานก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะ ได้พักอีบาทนี้กะ ทุ่มหนึ่งและเจ็ดโมงแล้วกินข้าวนะ หิวข้าว
ตอนนี้ยังไม่ได้
<laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่หิว
ใส่กระบงเด้ออ้ายกระบงอยู่พี่
พี่ยังไม่น้ำจ้ะ
ข้าวอีหยังเนาะนี่ อีหยังผู้บ่เคยกินพี่น้องเอ้ย อีหยังวะคือลาบ ลาบไก่ทอดบ่ หืม นั่งกินข้าวหน้าโกดัง นะกินแล้วนะแซ่บยัง เตรียมถ้วยกินกันหมดนี่เหรอ กินข้าวแล้วก็พักไว้ มามาพี่น้องสิพามาเบิ่ง อันนี้นะจักเมนูไปแล้วนะ เป็นไก่ทอดทุกคนแล้วก็มีไข่ มีไข่ดาว แต่ว่า เขาใส่อัน ผักพริกโคแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ผักหัวหอมทุกคนซื้อลาบนี่แหละ จักเขาเอิ้นว่าเมนูอีหยังพี่น้องเราก็บ่เคยกินตั้งแต่เกิดมามันเป็น ลองพี่น้อง แค่ข้าวหุงนะ บ่เคยกินจะเธอแต่เกิดมาเลยอ่ะ อ่ะกินเบิ่ง
แซ่บอยู่บ่
เผ็ดเผ็ด คือลาบคือลาบไก่แต่แบบมันเป็นไก่ทอด
บอกใช่ใช่ กินแล้วเฮ็ดต่อ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อทุกคน เงินดีงานก็ดีนะพี่น้องนะเต็มที่เต็มแม็กซ์เนาะมื้อนี้ กินข้าวกับ กับอาหารถือมาแต่ห้องแต่เช้านี่ทุกคนแล้วก็เพิ่นเลี้ยงข้าวเนี่ยนะเพิ่นซื้อข้าวมาเฮ้อเนาะ แต่อันสำหรับอันนั้นก็จะมีกินนี่หมดทุกคนอันที่เพิ่นสั่งมาเฮ้อนะเพราะว่าไม่เคยกินแล้วก็ที่เผ็ดๆนะอย่างน้อยพี่น้อง โคชินหมูแต่เช้านี่อันนั้นกินนี่หมดทุกคนถือมือเออน้องชายกินอยู่ห้องกันเบิดละกินได้เฮาก็ไม่เคยกินนะทุกคนบ่บ่ถึกปากปานใดนะ กินข้าวกับฟ้าวฮีบหน่อยนึงนะ กินอยู่หมองเฮ็ดงานเลย มีหมองใดนั่งได้นั่งกินอยู่หั่นนะพี่น้อง งานเฮาตอนแรกก็ประมาณนี้ทุกคน ยังหลายอยู่นะ เดี๋ยวไปล้างมือเฮาเฮ็ดงานทุกคนเดี๋ยวพบกันหลังเลิกงานนะ งานเฮาเฮ็ดก็เฮาก็แบ่งคนหาของคนสแกนคนแพ็คนะทุกคนนะก็มีมันสิสแกนทุกคนสแกนไปเลดไปเลดไป มีคนสมีคนแพ็ค นำหลัง แล้วก็มีคนแพ็คนำหลัง สวับแป๊บเดียวสองทุ่มแล้วจ้ากลับพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นว่ากันไหม เมื่อเมื่อเมื่อจะสองทุ่มกลับนะจ๊ะ รถขนส่งแซวแซวเวลานี้นะจ๊ะ สำหรับการมารับจ็อบมื้อนี้ก็ได้ไปหนึ่งมื้อกับโอสามชั่วโมงทุกคน นี่ก็กลับเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สมีขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสมีเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย